การวอร์มอัพเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้ตื่นตัว และพร้อมที่จะใช้งานเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของร่างกาย และการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ ดังนั้นการวอร์มอัพจึงเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนควรให้ความสำคัญ เรามาดูท่าวอร์มอัพง่ายๆ ก่อนการซ้อมกันครับ การวอร์มอัพเราควรจะเริ่มจากส่วนบนของร่างกายลงไปส่วนล่าง ส่วนที่หนึ่ง กล้ามเนื้อคอ หันซ้ายหันขวา ยืดกล้ามเนื้อไปด้านข้าง ด้านหลัง ส่วนที่สองต่อมา ข้อมือ ข้อศอก หัวไหล่ หัวไหล่ กล้ามเนื้อกลางลำตัว ส่วนสะโพกและต้นขา สุดท้าย ฝึกเหวี่ยงไม้ เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่าวอร์มอัพง่ายๆก่อนการเล่นกอล์ฟ อย่าลืมนะครับ ก่อนการเล่นกอล์ฟ ควรวอร์มอัพร่างกายเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ Enjoy Golf Enjoy Your Life กับ nine Vision Golf Performance